สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมเนี่ยมาช่อง TakiOhm เนาะ เรื่องจะมา preview อัปเดตในเกม Mobile Suit Gundam U C ENGAGE เนาะใช่วะ รู้สึกผมจะเคยไม่เคยเรียกชื่อเกมมันถูกเลยสักรอบหนึ่ง เนาะ มา อา preview อัปเดตในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือวันพรุ่งนี้เนาะว่ามีอะไรบ้างไปดูกันดีกว่าไป ขออนุญาตเบาเสียงเกมแป๊บ โอเค อ่ะ อ่ะ อันดับแรกเริ่มที่อะไรก่อนดีเก็บดูแล้วกันเนาะก็คือจะมีบอกว่าเดี๋ยวจะมี Clan Battle แล้วก็ add ทางด้านของ Gamma Striker and Fire Gundam Story Mode เนาะใน Amuro and Char Mode อ่า แล้วก็เพิ่มตู้ Limited เนาะเป็น Super Limited Mobile Suit Gundam เนาะ แล้วก็เพิ่มอ่าด่านในเรื่องที่ ยี่สิบห้า ทั้งสามอันเลย แล้วก็เพิ่มนู่นเพิ่มนี่นะแล้วเพิ่มกิจกรรม เพิ่มกิจกรรมเนาะ แล้วก็จะมีทางด้านของเพิ่มหุ่นเข้าไปในตู้ถาวรเนาะ เป็นทางด้านลิกดอมทันเดอร์โบนะซาคุเนาะเอ็นเกตซีโร่ พวกนี้เนาะ เพิ่มเข้าไป มา กิจแรก Clan Battle เริ่มพรุ่งนี้นั่นเอง ก็ไม่มีอะไรบ้างก็ลงเหมือนเดิมเอาปงเอาเพชรเอาของ แล้วก็แจกอย่างละสามใบสำหรับตู้ limited รอบนี้เนาะ มาดูทางด้านของตู้ super limited ก็เป็นทางด้านของซ็อกใช่ไหมอ่านถูกไหม สักอย่างแหละ แล้วก็เป็นชาเนาะเป็นหุ่นที่ผมรอมานานแล้วผมอยากได้ส่วนตัวนะ อ่า แล้วก็เริ่มกิจ เริ่มกิจกรรมครบรอบหนึ่งปีครึ่งหลังหรือก็คือ part สองเนาะเป็นทางด้านเล่นตาม quest ที่มันให้มาเพื่อเอาทางด้านของตั๋วเลือกตัวละคร เลือกตัวละครนะ ไม่ใช่หุ่นยนต์เลือกเลือกคนขับ เนาะ เลือกคนขับที่เป็น ยู อาร์ อ่า เราจะมีทางด้านของ Black Friday Pack ก็คือเพิ่มแพ็คเข้ามาเนาะ ก็ใครสายเติมก็ลองไปนั่งดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างอ่ะเดี๋ยวเลือกให้ดูก่อนเนาะมีประมาณนี้ เนาะ มีประมาณนี้ อ่า แล้วก็ทางด้านของ E ไม่ใช่ Event แคมเปญ แคมเปญฉลองครบรอบสองล้านดาวน์โหลด เนาะก็จะได้เป็นได้เพชร ประมาณ ห้าพัน ใช่ห้าพันเพชร แล้วก็ แล้วก็เหรียญลุงสองร้อยเหรียญเนาะ ประมาณนี้ โอเค เราไปดูทางด้านของตู้กาชาตรงนี้ดีกว่า เราปิดตรงไหนวะอ่านี่ไง ก่อนที่เราจะเข้าหน้าความสามารถตัวละครนะมาดูหน้าของ tier list ก่อน tier list เนี่ยอยู่ที่ arena tier B แต่ก่อนอยู่ tier ค่อนข้างสูงกว่านี้หน่อย ก็โดนลดหลั่นลงมาตามตัวละครที่เพิ่มเข้ามาเนาะ ไปนะฮะ <coughs> ก่อนออกไปครับ เนาะเดี๋ยวขอเช็คก่อนว่ามีอะไรเพิ่มอีกไหมผมก็จำไม่ได้ว่ามีอะไรเพิ่มไหม อันนี้เป็นหน้าของตัว sup ก็คือเอาไว้ใส่เนาะ ก็คือไม่มีในนี้มันไม่มันเป็นมันไม่ควรที่เป็นตัวโดนโดนใส่เข้าไปในนั้นเนาะขออนุญาตกินน้ำด้วย ก้อย ก็คืออยู่ tier B ส่วนทางด้านของ rate เนี่ยรู้สึกว่ามันจะไม่ติดอะไรเลย โอเคไม่ติดเลยเลย เนาะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนไปที่ tier B Arena tier B Arena tier B อันนี้ไม่มีหรอเศร้าเลย คือไม่มี โอเคเดี๋ยวเอาที่ข้อมูลข้อมูลตัวละครดีกว่า คะแนนอยู่ที่แปดอยู่ที่แปดคะแนนตอนแรกประมาณแปดจุดห้ามั้งหรือไม่เก้าเลยผมจำไม่ได้แล้วผมเคยนั่งส่องมารอบนึงอยู่ แต่คือมันก็ลดหลั่งมาเรื่อยๆเนาะ ตามกาลเวลากับหุ่นที่เข้ามาเรื่อยๆ อ่าลงหน้าของ status หุ่นเนาะ เอช พี จะอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน เพราะว่า เพราะว่าเป็นทางด้านของ ตัวยิงหรือก็คือ missile เลือดเลือดก็เลยน้อยแต่ damage ค่อนข้างเยอะ damage อยู่ที่ เก้าพัน เนาะ เก้าพันสี่ร้อย แล้วก็ อ่า damage ของ Beam เนี่ยอยู่ที่ สองพันแปดร้อย กระสุนจริงอยู่ที่ สองพันแปดร้อย เท่ากันเนาะแต่ของ Beam มันเยอะกว่าประมาณ ประมาณหกสิบกว่า เจ็ดสิบกว่าหกสิบกว่าเนาะประมาณนี้ แล้วก็ ทางด้านของ ulti เนี่ย อ่าสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทุกตัวเนาะมาเลยมาเลยเก่งใน พี วี พี เพราะว่ามันสร้างสร้างสร้าง สร้างความเสียหายให้กับทุกตัว สี่ร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ความแล้วก็ความเสียหายเนี่ย สามร้อยหก สามร้อยยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูในหมวดหมู่เครื่องบินฮีโร่ก็คือ hero aircraft เนาะ ก็ต้องมาดูว่ามีตัวไหนบ้างที่เป็น hero aircraft ก็โดน damage เพิ่มอีกสามร้อยยี่สิบหกเนาะแล้วก็เพิ่มความเสียหาย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วิเนาะแก่พันธมิตรในหมวดหมู่เครื่องบิน ซีออนหรือที่ผมชอบเรียกว่านีออนประมาณนั้นเนาะ Transcendent ความแม่นยำเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะตั้งแต่เริ่มการล้มเนาะความเสียหายของ beam เพิ่มขึ้น ยี่สิบหก อา สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มแล้วก็เพิ่มเกรด ulti ครึ่งหนึ่งไม่ใช่ดิเรียกว่าเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกัน เนาะ skill ที่หนึ่งเมื่อมี เอช พี มากกว่าหนึ่งร้อยเนี่ยหรือว่า ก็คือเลือดเรายังเต็มอยู่ ตั้งแต่ล้มเนาะความเสียหายของ beam จะเพิ่มขึ้น ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนาะเมื่อเลือดเราต่ำกว่า ไม่ใช่เมื่อเลือดเราลดลงจากร้อยหนึ่งเนาะ และและ ไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ความเสียหายของ beam ก็เพิ่มอีก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือง่ายๆอ่ะเริ่มมาเนี่ยเราอาจจะได้สอง buff นี้เลยแต่ถ้าเลือดเราลดลงไปปุ๊บไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะลดเหลือแค่แบบลดลงแค่นิดนึงเนี่ยก็ถือว่าเราก็จะเหลือแค่ buff อันนี้อันเดียวเนาะ ตรงหน้าของ skill ที่สอง อ่า เมื่อมี เอช พี เนี่ยน้อยกว่าสี่สิบ อัตราการลบหลีกของคุณจะเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่าก็คือเราได้หลบหลีกเพิ่มขึ้นแต่ว่าตัวเราก็จะบางเฉียเพราะว่าการป้องกันของเราจะลดลงที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือโดนสกิดน่าจะไปน่าจะไป ไปเกิด เนาะ ส่วนทักษะย่อยเนี่ยแต่คีเพิ่มขึ้นเออ ทักษะย่อยเนาะแต่คีเพิ่มขึ้นสิบ ความเสียหายไฟเพิ่มขึ้นสิบ ทุกครั้งที่เปิดใช้งานตีนะจะสร้างแรงพลังโจมตี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูหมวดหมู่เครื่องบินฮีโร่ เนาะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วไปหน้าของคนขับต่อแต่เลื่อนขึ้นไปข้างบน โอเคเป็นพี่ชายอีกแล้วอ่ารู้สึกว่าเดือนนี้พี่ชายมาเยอะมากๆน่าจะมาสามตู้แล้ว โอเค ทางด้านของพี่ชายเนี่ยเป็น คนขับเนาะอ่าคะแนนที่แปดอยู่ที่แปด อยู่ที่แปดคะแนนเนาะ status เนี่ย shooting ที่ร้อยสี่สิบบึ้มๆเลยเพราะว่าเป็นตัวยิง Fighting Sense ร้อยเก้า Reaction ร้อยยี่สิบห้า Resistance ร้อยยี่สิบห้าเนาะเมื่อขับหุ่นสีฟ้าเนี่ยก็ได้เป็นชุด shooting sense เพิ่มขึ้น สิบห้าเซนเวลา ยี่สิบ วิ stack ได้สิบครั้งเนาะจะเกิดผลเมื่อทำ damage อันนี้ก็เหมือนกับอันบนเลยแต่ว่าจะเป็นหุ่นรูป missile เนาะ ได้ shooting sense ยี่สิบ วิ stack ได้สิบครั้งเมื่อทำ damage เนาะ เมื่อเราขับหุ่นรุ่น New Type เนาะก็ได้แม่นเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มแล้วก็เมื่อขับ อ่าซีออนเนาะอันนี้ ซีออนอาร์มี่ ได้แม่นเพิ่มขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ หมดแล้ว เป็นตัวที่เข้าใจง่าย เล่นง่าย ถามว่าพี่ชายขับได้ดีก็ขับพวกนี้อีกเนาะ ขับพวกนี้ได้แต่อันนี้ก็อาจจะใช้ไม่หมดเพราะว่าเป็นสีแดง เขาจะใช้แน่ๆเนาะ โอเค ไปที่หน้าหน้าตัวหน้าตัวละครไปหมด หน้า หน้าเกมสิโอเค ก็คือถามว่าน่ากดไหมผมมองว่าอ่าผมกดแน่ๆแหละเพราะว่าผมชอบ <coughs> นะฮะแต่ถ้าถามว่าคนคนไหนที่ไม่อวยนะ กดแล้วมันจะคุ้มไหม ถ้าใน สมมติถ้าคุณเล่น arena นะ แล้วคุณเจอสีแดงบ่อยๆเนี่ย เป็นสิ่งที่ น่ามีใน ไอ ดี ไว้มากเนาะเรียกว่าควรมีติด ไอ ดี ไว้แล้วกัน ถ้าคุณเล่น arena แล้วคุณเจอสีแดงบ่อย บวกกับมันทำ damage หมู่ได้ หรือว่าถ้าคุณ คือถ้าคุณเจอสีแดงบ่อยและคุณไม่เจอสีเขียวเยอะจนเกินไปหรืออาจจะไม่ค่อยเจออย่างเงี้ยก็อาจจะใส่เล่นได้ เนาะแต่คือผมเนี่ยผมใส่แน่เอาไปนัว เอาไปยิงนัว เพราะผมเบื่อที่จะต้องใส่เอสกันดั้มแล้วเอสกันดั้มเป็นไงวะ เนี่ย ไม่ได้อัพบังเพิ่มขึ้นด้วย เอออัพดาวดิเออ คือผมรอหุ่นตัวนี้แหละเลยไม่ได้อัพอะไรมันเพิ่มเนาะโอเค ก็มีอยู่ หนึ่งแสนห้าหมื่นมาดูว่าเดี๋ยวจะกดแล้วเหลือเท่าไหร่ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ หมดแล้ว ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กด sub ให้ผมด้วยอ่ะไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ